สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องแหม่มคนเดิมนะคะ น้องแหม่มร้านบ้านปัญญานะคะ วันนี้น้องแหม่มพามาดูอีกแล้วนะคะ เป็น
เตียง
เตียงนะคะ เป็นเตียงแบบท้าย2ลิ้นชักแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ตรงท้ายของเตียงเนี่ยจะมี2ลิ้นชักแบบนี้ แล้วก็ตรงที่มือจับเนี่ยนะคะ ก็คือมันไม่ใช่มือจับเขาเรียกว่าเป็นมือควักแบบนี้นะคะ โอเค ก็เอาไว้ใส่เก็บของกระจุกกระจิกนะคะ แต่ว่าจุดสำคัญของเตียงตัวนี้คือเป็นไม้ที่มีอายุเยอะนะคะ ซึ่งขนาดของเตียงนะคะ ขนาดของเตียงตัวนี้นะคะ ก็เวลาเรากางเตียงแล้วนะคะ พื้นเนี่ยก็จะสูงรุ่นนี้จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะ ตัวพื้นนี่สูง ตัวพื้นเตียงเนี่ยจะสูงมาจากพื้นตัวนี้นะคะ ประมาณ 39 เซน39 เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้อยู่ที่ 190 เซนนะคะ แล้วก็ความลึกก็ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 215 เซนติเมตรนะคะ ด้านข้างก็จะมีเป็นลักษณะเป็นลูกฟักแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะไม้เป็นไม้ที่มีอายุเยอะนะคะ ส่วนตรงด้านหัวเตียงนะคะ ก็มีความสูงไปเนี่ยประมาณ100 กับ 10 เซนติเมตรนะคะ หรือว่า 1.1 เมตรนะคะ ตรงนี้นะคะมันจะเป็นต่อไม้ลักษณะเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เป็นไม้สักนะคะ แล้วก็วิธีการต่อไม้ของเขาเนี่ย ตรงนี้จะเรียบ แต่ว่าด้านหลังเขาจะเน้นความแข็งแรงนะคะ พอดีอันนี้แสงมันไม่ได้นิดนึงเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวก็พยายามถ่ายให้เห็นนะคะ อันนี้คือการเข้าไม้ที่ตรงหลังเตียงนะคะ คือมั่นใจได้ว่ารุ่นนี้แข็งแรงนะคะ ก็จะมีไม้ดาม เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยจะไม่มีไม้ดามตรงนี้ แล้วก็ไม่มีชิ้นนี้ ก็คือชิ้นนี้ทื่อๆอันเดียวเลยนะคะ เป็นบางรุ่น แต่ว่ารุ่นนี้จะแข็งแรง นอกจากแข็งแรงแล้วก็คือเป็นไม้แก่ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นลักษณะของการเหลาไม้ คล้ายๆคล้ายๆการเหลาไม้ก็คือจะทำให้มันเป็นเอาเสาไม้เนี่ยที่มีเสาขนาดประมาณ 4 คูณ 4 นิ้ว เอามาทำให้มันแบบ slope แบบนี้นะคะ นี่นะคะ slope แบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยต้องการแบบว่าหัวเตียงให้มันสูงกว่านี้ เมื่อกี้มันเมตร 10ใช่ไหมคะ ถ้าต้องการให้สูงกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็คือแจ้งน้องทางร้านได้เลยนะคะสำหรับร้านบ้านปัญญานี่เปิดตั้งแต่วัน
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ทุกวันเลยค่ะ8โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ
พบกันที่ร้านได้นะคะ แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ถ้าเบอร์น้องแหม่มก็ 0864046426 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0984287619 นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามร้านบ้านปัญญานะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการดูราคามันจะมีเว็บไซต์นะคะ ตอนใกล้ๆจบคลิปเนี่ย คลิกดูที่ด้านมุมขวามือนะคะ มันจะมีเว็บไซต์อยู่ตรงนั้นนะคะ คลิกเข้าไปดูราคากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องแหม่มมากนะคะ สวัสดีค่ะ